ปัตย์จะมารวมกับพวกเราผมไม่พูด แต่ผมบอกว่า มวลชนมันกำลังจะรวมกัน ไม่ว่ามวลชนฝ่ายเหลืองหรือฝ่ายแดง ใครจะอยู่เบื้องหลังผลักให้มวลชนมารวมกันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง และอาจจะมีผู้นำคนใหม่ไม่จำเป็นต้องเป็นไอ้เทือกและก็ไม่จำเป็นต้องเป็นไอ้ลิ้ม และก็ไม่จำเป็นต้องเป็นณัฐวุฒิหรือเป็นจตุพร แต่อาจจะมีแกนนำใหม่ขึ้นมา และก็มีมวลชนนะใหม่ขึ้นมาไม่จำเป็นต้องเป็นนะนปชเพราะนปชเขาก็ไปเตรียมตั้งพรรคการเมือง ก็ยังจะไปบ้าเลือกตั้งอยู่ ครับ นี่แหละฮะ ดังนั้นผมจะไม่ตอบหรอกนะว่าไอ้ลิ้มไอ้เทือกหรือใครที่จะมารวมกันแต่มวลชนเนี่ยนะครับมันจะรวมกัน และต่อไปนี้ก็จะพุ่งเป้าไปสู้กับประยุทธ์เต็มๆและในขณะเดียวกันนะ นาทีนี้ประยุทธ์มีอำนาจมาก อย่าลืมนะวันนี้ไอ้บอดก็ไม่ไว้ใจ ไอ้เปรมก็ไม่ไว้ใจ อำนาจมากอำนาจมันป้องกันชีวิตไม่ได้หรอก นะ ความรักเท่านั้นที่จะป้องกันได้ทั้งหมด ถ้าคุณทำให้ประชาชนรักคุณ นั่นแหละป้องกันได้ แต่วันนี้ สิ่งที่ไอ้เลทำ ทำให้ประชาชนโกรธแค้นเกลียดชัง และวันนี้ถึงขั้นที่ว่านะ ไอ้บอดไอ้เปรมมันก็เริ่มไม่ไว้ใจ นอกจากไอ้บอดไอ้เปรมไม่ไว้ใจแล้วพวกเสื้อเหลืองด้วยกันมันก็เริ่มไม่ไว้ใจ ดังนั้น ในอนาคต ถ้าอายุเล ยังอยู่ในตำแหน่งนี้ต่อไป ถามว่า ประชาชน นะจะเดือดร้อนหนักขึ้นหรือไม่แน่นอนหนักขึ้นแน่นอน แต่ถ้าถามว่าแล้วประยุทธ์เลล่ะ จะอยู่สบายไหม ก็ต้องบอกว่าไอ้ยุทธเลก็อันตรายมากขึ้นเหมือนกัน ไอ้ยุทธเลอาจจะสั่งให้ใครไปอุ้มใครก็ได้ แต่ไอ้ยุทธเลเองก็อาจจะโดนใครต่อใครนะจัดการก็ได้เหมือนกันในอนาคต ดังนั้นท่านอย่าได้กระพริบตา ประเทศไทยเราวันนี้มันเป็นการบริหารอำนาจและ เผด็จการมันบริหารอำนาจ ไม่ได้บริหารประเทศ มันยึดประเทศ ไปหาผลประโยชน์เข้าตัวเองและบริหารอำนาจ สภาพอย่างนี้มันจะทำให้ประเทศ ทรุดโทรมเสียหาย มีแต่ความทุกข์ยากเดือดร้อนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับนานาชาติ โดยเฉพาะฝ่ายโลกเสรี ที่นำโดยอเมริกา อี ยู ออสเตรเลียและเอเชียแปซิฟิก เขาจะร่วมมือกันบีบมันแน่นอน และเมื่อก่อนที่ผมพูดว่าภายในสามเดือนห้าเดือนนั้นบางคนก็ถามผมมา ผมบอกว่ามันจะเกิดเรื่องใหญ่จริงๆแล้วไอ้เรื่องใหญ่ของผมท่านอาจจะมองว่ามันเรื่องไม่ใหญ่สำหรับท่านก็ได้ เพื่อไม่ให้ค้างคาใจก็บอกกันตรงๆครับว่ามันเกิดหมดแล้วครับที่ผมพูด อเมริกาบีบ อี ยู บีบเอเชียแปซิฟิกเพิ่งประชุมกันบีบทุกคนตอนนี้ และไม่เคยมีในประวัติศาสตร์นะครับ ที่ทั้งอเมริกา อี ยู เอเชียแปซิฟิกและก็ออสเตรเลีย ออกมาบอยคอต และออกมานะบีบประเทศไทยขนาดนี้แต่ท่านอาจจะมองว่านะมันไม่เห็นมีอะไรจริงๆแล้วมีมากครับไม่ว่าในทางเศรษฐกิจวันนี้ที่พังไปไม่เป็นท่าและนะครับ ถ้าท่านนะคลุกคลีการเมืองระหว่างประเทศนะ ท่านไปถามดูนะครับวันนี้ไม่มีใครเอานะ ไม่มีใครเอาประเทศไทยนะครับ อย่าคิดแต่ว่ารัฐบาลนี้จะเก่งจะไปแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กับเขา เพราะผมบอกให้ท่านได้รับรู้มาก่อนแล้วนะท่านอาจจะนะไม่เชื่อผมหรือท่านอาจจะฟังผ่านๆขอย้ำอีกทีหนึ่ง ผลประโยชน์ของฝ่ายโลกเสรี คืออเมริกา อี ยู ออสเตรเลียเอเชียแปซิฟิกทั้งหมดพวกนี้ ฝ่ายโลกเสรีเนี่ย ผลประโยชน์เขาเนี่ยมันขึ้นต่อระบบการปกครองที่เป็นประชาธิปไตย ดังนั้นเนี่ยนะอเมริกา อี ยู ออสเตรเลียและเอเชียแปซิฟิกพวกนี้เขาจะรุกเนี่ยเขารุกด้วยการเมืองแบบประชาธิปไตยเขาใช้เงื่อนไขของการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยรุกเข้าไปยึดในประเทศต่างๆ ถามว่าเพื่อผลประโยชน์ของเขาไหมก็เพื่อผลประโยชน์ของเขานั่นแหละ แต่เงื่อนไขนี่แหละครับมันเป็นเงื่อนไขที่ไปทำลายเผด็จการเหมือนกันซึ่งมันกลายเป็นแนวร่วมนะ โดยตรง กับพวกเราที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ไม่ใช่ไปฝากความหวังไว้กับพวกต่างประเทศ วันนี้ท่านไม่ต้องไปห่วงแล้วครับที่เขาบอกว่านะเดี๋ยวมันก็เอาผลประโยชน์ไปล่ออเมริกาอะไรต่างๆผลประโยชน์ของอเมริกาสูงสุดวันนี้ ไม่ใช่อเมริกาเขาบ้าระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่แต่บังเอิญว่าเขาจะได้ประโยชน์ได้ประโยชน์เมื่อรัฐบาลเป็นประชาธิปไตยเขาจะได้ประโยชน์อย่างนั้นมากกว่าแต่ถ้าให้เป็นรัฐบาลอย่างนี้จีนเอาไปหมด ถ้าเป็นรัฐบาลที่ไอ้ไอ้ไอ้ยุทธเลกำลังจะจัดตั้งขึ้นกำลังเขียนรัฐธรรมนูญใหม่นะเพื่อมารองรับการเลือกตั้งแบบพิสดารของมันเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะเขาเรียกว่าจีนเอาไปหมด ไอ้ฝ่ายโลกประชาธิปไตยแทบจะไม่ได้อะไรเลยและในภูมิภาคเนี่ยการ balancing เรื่องอำนาจกันระหว่างประเทศเนี่ยนะ ถ้าใครตกไปอยู่ในกำมือของจีนเมื่อไหร่อเมริกากระเทือนที่สุด อี ยู กระเทือนที่สุด ดังนั้นนะครับ ดังนั้นในท่านได้รับทราบเนี่ยเสียงอย่างไปนะฮะพี่อุทัย
ครับผม
อ่าอ่านะดังนั้นวันนี้เนี่ยนะที่ผมบอกว่า ไม่ใช่ก็ไปฝากความหวังไว้กับประเทศพวกนี้แต่มันมีเงื่อนไขคราวนี้ซึ่งมันต่างจาก เมื่อ ที่ผ่านมาในอดีตเยอะมากนะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยนะดูจากเงื่อนไขต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย ไอ้ยุทธเลมึงบอกว่ามึงมีอำนาจผมจะทายไว้เลยว่า อำนาจที่ยุทธเลพยายามสร้างขึ้นมาจนตัวเองมีอำนาจล้นฟ้าล้นแผ่นดินวันนี้ที่บางคนเรียกว่าเป็นสนิทสองเนี่ย อนาคตอายุธเลเนี่ยตายเขาเรียกว่าตายไม่ค่อยดีอ่ะ นี่ที่ผมพูดอย่างนี้ที่ผมพูดตามเนื้อผ้านะแล้วก็ผมไม่ได้พูดไปแช่งประยุทธ์เลด้วยนะ <coughs> ประยุทธ์เลฟังอยู่มึงจะคิดนะว่ากูไปแช่งมึงอะไรไม่ใช่ ผมไม่ได้ทำหน้าที่ไปแช่งใครนะ แล้วผมพูดตรงๆอ่ะนะ เพราะวันนี้เขาวางแผนถึงขั้นฆ่ายุทธเลนั่นนะ ที่ท่านอย่ามาคิดว่าผมเนี่ยมาเต้าข่าวอีกนะ ไม่เชื่อไปถามยุทธเลเองดิ ทำไมต้องนั่งรถกันกระสุนล่ะ ดังนั้นในการที่นะมึงอยู่แค่สองเดือนวันนี้มึงก็เริ่มออกลาย ถามว่าออกลายยังไง ออกลายคือดึงอำนาจไปไว้ที่ส่วนตัวคนเดียวนะและกษัตริย์ก็ต้องยอมให้มึงเพราะว่าให้มึงทำแล้วนี่ แต่วันที่มึงเอาอำนาจสูงสุดไปไว้กับมึงคนเดียววันนี้มึงเอาอำนาจนั้นไปหาแดก ไปหาแดกกับตระกูลตระกูลชินวัตรและมึงก็นะทำทีเป็นหลอกคนโน้นหลอกคนนี้สลายอำนาจกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ นี่แหละ นี่คือจุดตายของยุทธเล นะฮะเอาละทีนี้มาถึงว่า นะพูดแล้วเดี๋ยวจะค้างคาใจคนรักทักษิณ สำหรับคนรักทักษิณมีคนก็ถามผมก็บอกเขารักทักษิณผมบอกไม่เห็นผิดตรงไหนเนี่ยคุณรักทักษิณนะ ก็ถามว่าเนี่ยหลวงตา ถ้าฉันจะรักทักษิณเนี่ยถามหน่อยเลยจะช่วยทักษิณเนี่ยช่วยยังไงเออ <laughs> จะช่วยทักษิณช่วยยังไง ผมเคยพูดไปแล้วนะ แต่วันนี้ผมจะพูดให้ท่านฟังและก็นี่คือพูดจากความใจใจจริงจริงใจและตรงไปตรงมาที่สุด และก็ฝากไปถึงท่านนายกทักษิณด้วย คุณปูยิ่งลักษณ์ผมไม่ฝากไปหรอกครับเพราะวันนี้คุณปูยิ่งลักษณ์ก็ไปเจรจาไม่ให้ทักษิณเนี่ยให้ทักษิณวางมือ เพื่อตัวเองจะได้รอดนะครอบครัวตัวเองจะได้รอดเศรษฐกิจไอ้ธุรกิจของตัวเองจะได้ไปฉลุยนะ ผมจะบอกไปถึงท่านนายกทักษิณ นะ จะบอกไปถึงท่านนายกทักษิณว่า หรือคนรักนายกทักษิณนะครับผมจะขอฝากไป การที่ท่านรักนายกทักษิณนั้นท่านไม่ได้ผิดหรอกครับผมไม่ได้ตำหนิ ผมก็รัก แต่การที่จะช่วยนายกทักษิณด้วยการให้นายกทักษิณเนี่ยนะไปอาศัยนะไอ้คสช นะ และก็ไปอาศัยให้อายุเล มันช่วย นะ หรือถ้าพูดอีกในหนึ่งพูดกันให้ตรงตามหลักการเลยนะในเรื่องการเมืองเลยก็หมายความว่า ถ้านะ นายกทักษิณหรือว่าชินวัตร ต้องไปอาศัยให้เผด็จการอายุเด มันช่วย นะมันช่วย ให้ได้กลับเข้ามาสู่การเมืองอีกแล้วก็ หนึ่ง เรื่องนี้ อาจจะเป็นไปได้ยาก นะครับ อาจจะเป็นไปได้ยากสองถึงแม้เป็นไปได้ ก็ไม่เป็นผลดีกับทักษิณ เพราะท่านจะกลายมาเป็นคนในโครงสร้างของระบอบเผด็จการซึ่งมียุทธเหลนะเป็นผู้ช่วยเหลือมา กลายว่าท่านไปร่วมมือกับยุทธเหล นะรอดมาเพราะว่าต้องไปเป็นโจรกับเขา อันนี้นะในทางการเมืองไม่ดีแน่ และในระยะยาว จะกลายเป็นนะคู่ต่อสู้ของฝ่ายประชาธิปไตยไป ดังนั้นการที่จะช่วยทักษิณจริงๆวันนี้ ถ้าใครรักทักษิณนะ ก็ต้องมาร่วมมือกัน โค่นไอ้ระบอบเผด็จการนี้เสีย โค่นไอ้บอดโค่นไอ้เหลเสีย นะคือพูดง่ายๆว่าโค่นระบอบเผด็จการนะราชาธิปไตยยุคใหม่หรือว่าไอ้สมบูรณาญาสิทธิราชใหม่เนี่ยเสีย แล้วก็โค่นไอ้เหลเสียถ้าโค่นระบอบแล้วไอ้เหลมันก็จบ วันนี้ทักษิณจะต้องกลับมา กลับมาเพราะพลังประชาธิปไตยชนะ ไม่ใช่กลับมาเพราะว่าฝ่ายเผด็จการชนะและได้กลับมา แต่เอาเถอะครับ ผมก็ได้แค่ให้เป็นไอเดียนะ ชินวัตรจะเลือกเอาว่าจะกลับมานะ เพราะว่าเผด็จการช่วยหรือจะกลับมานะเพราะว่ามาช่วยกันนะต่อสู้เพื่อให้ได้ประชาธิปไตย อันนี้ก็เลือกเอา เพราะว่าไม่มีใครบังคับได้ แต่สิ่งที่ถูกสิ่งที่นะที่คิดว่าน่าที่จะเป็นคุณ กับฝ่ายชินวัตรก็คือ จะต้องร่วมมือกันทำให้ฝ่ายประชาธิปไตยชนะ โค่นล้มระบอบเผด็จการลงให้ได้ให้ราบคาบ กวาดกันให้เลี่ยนเตียนคราวนี้ นั่นแหละครับ ทั้งทักษิณและทั้งชินวัตร จะมีคุณค่า จะกลับมาอย่างผู้ยิ่งใหญ่ แต่ถ้ายังไปหวัง ว่าไอ้คสชว่าไอ้เลมันจะช่วย นะ วันนี้ ก็ขอบอกตรงๆนะถ้าใครมาถามผมว่าผมหวังไหม ผมไม่เคยหวังจากพวกนี้นะ นะคุณดอกหญ้านะพี่ลาวาพี่มืด พี่มืดเชื่อไหมล่ะว่าไอ้คสชไอ้ยุทธเลเนี่ย มันจะช่วยชินวัตรจนถึงที่สุด มันจะนิรโทษกรรม ให้กับชินวัตรเลย มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ มันไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ว่ามันจะรับปากอย่างไรนะครับเงื่อนไขในประเทศเนี่ย ไม่ใช่ว่ายุทธเลวันนี้ นะพอไปเขียนนะรัฐธรรมนูญพอไปเขียนโครงสร้างให้คสชอยู่เหนือสุดและยุทธเลมีอำนาจเบ็ดเสร็จอย่างนี้แล้วคิดหรือว่านะ แค่เขียนอย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วประชาชนทั้งประเทศเขายอมเลย เงื่อนไขวันนี้ประชาชนรวมกันติดเมื่อไหร่แล้วมึงเนี่ยตายก่อนเพื่อนไอ้เล และไอ้บอดจะชิบหายเลยเที่ยวนี้ ทั้งไอ้บอดทั้งไอ้เลนี่คือสัญญาณอันตรายของระบอบบอดเลเนี่ยมันกำลังจะพัง มันกำลังจะพังครับ ก็ต้องบอกกันตรงๆว่ามันกำลังจะพัง ดังนั้นขอให้พวกเราเนี่ยนะ อย่าได้เสียกำลังใจ และอย่าได้ไปเร่งสถานการณ์กันได้มากนัก นะอย่าได้ไปเร่งสถานการณ์กันได้มากนัก นี่นะครับวีรวาก็บอกไม่เชื่อแล้วครับถึงมันจะช่วยก็ช่วยไม่ได้ บอกแล้วว่าตราบใดที่ไอ้บอดมันยังอยู่เนี่ยนะไอ้เลไม่กล้าหรอก นะ ไอ้เลมันจะไปกล้าในโทษกรรมในขณะที่ไอ้บอดยังอยู่ได้ไง ถามว่าทำไมไม่กล้า ลงไปเรียโทษกรรมให้ทักษิณให้ชินวัตรเมื่อไหร่ดิ ไอ้บอดมันสั่งลุยเมื่อไหร่เนี่ยนะพลังของฝ่ายเหลืองออกมาเนี่ยนะ วันนี้เนี่ยมันกลัวเหลืองมันไปกลัวแดงหรอกเพราะแดงอยู่ในมืออยู่แล้วอย่างที่ผมบอกอะ มันต้านไม่อยู่ พอเหลืองออกมาตอนนั้นดีไปดีแดงผสมลงด้วยไอ้ไอ้เลตาย นะ นี่แหละครับมันถึงไม่กล้า แต่ถ้าถามว่าถ้าถ้าบอดตายเนี่ยนะถ้าบอดตายแน่นอนนะครับและซ้ำระสาย